โอ้โหสภาพ โอ้ยจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ใส่แล้วต้องคันแน่ๆเลย โอเค นี่คือ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ ออกกำลังกายในวันนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็จะมี weight vest 20 โล แล้วก็ดัมเบลลูกละ 10 โล สองข้างนะครับ เป็นไง อันนี้ ผ่านโรงเรียนเก่าผมนะครับ เทคนิคระยองนะนี่โหโคตรคิดถึงเลย อยากกลับมาเรียนอีกครั้ง นี่เป็นร้าน บังนะครับ ก็ตอนที่ผมเรียนนะผมกินร้านนี้บ่อยมากเลยนะ นี่มาแล้วรสชาติที่คุ้นเคยกะเพราไก่กรอบไข่ดาว พิเศษ น่าจะประมาณ เป็นพันเลยนะเนี่ย ข้าวก็เยอะอยู่ แหล่งพลังงานที่ดีก่อนออกกำลังกาย โอเคครับเพื่อนๆผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะ แต่ว่า มันน่าจะยังย่อยไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวก็ อาจจะรอสัก เกือบชั่วโมงหรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวดู feeling ก่อน แล้วก็ค่อยไป warm up แล้วก็เตรียมออกกำลังกาย แล้วก็กินกาแฟ เหมือนเดิมทุกวันนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่า จะไหวหรือเปล่า เมื่อกี้ตอนยก ไอ weight vest 20 กิโลลงอะรู้สึกว่า คือแม่งหนักอะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่า ผม จะเล่นได้หรือเปล่านะวันเนี้ย ต้องลองดู โอเคก็ <laughs> จะเล่นอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยว่าจะเล่นอะไร ก็คือวันเนี้ยผมจะเล่น ต้องบอกก่อนว่ามันตรงกับวัน push ของผมนะ push ที่ไม่ใช่แบบพุธพฤหัสศุกร์นะ หมายถึงว่า push day อ่ะ ทีนี้ ด้วยความที่ ผมกลับมาระยองด้วยแล้วยิมแบบ ผมไม่มี member ที่นี่อ่ะก็เลย เฮ้ยลองกลับมาเล่น เดี๋ยวรอให้รถไปก่อน ก็เลยแบบกลับมาระยองก็เลยแบบว่า ลองกลับมาเล่นพวก Calisthenics Bodyweight ดูอะไรเงี้ยลองมาดูว่าเราจะรู้สึกยังไงกับมันบ้าง อย่างคลิปที่แล้วที่ผมดึงข้อไป300ก็รู้สึกว่ามันท้าทายดีแล้วก็รู้สึกชอบ รู้สึกชอบ อะไรแบบนั้น หมายถึงว่า แต่ก่อนผมก็เล่นอย่างนั้นแหละแต่พอได้กลับมาเล่นมันรู้สึกแบบ มันเหมือนเราได้ย้อนไปครั้งหนึ่งอะเออรู้สึกดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น weight อะ ต้องบอกว่าตอนที่เล่น weight training กับตอนที่เล่น Calisthenics อะผมมองว่าสำหรับผมนะ กีฬา Calisthenics เนี่ยมีความท้าทายมากกว่านะครับ มีความท้าทายมากกว่า ผมรู้สึกว่า มาเล่นแล้วผมรู้ว่าผมจะต้องทำอะไร เพื่อให้ตอบสนองแบบให้มันท้าทายอะไรเงี้ยนะไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าพอไปเล่น weight มันได้ความมัน มันได้ความปั๊ม มันได้ความแบบ เออ มันไม่รู้อะมันคนละ feeling อะแต่ผมมองว่า ผมรู้สึกชอบฝั่ง Calisthenics มากกว่านะเออนั่นแหละ วันนี้ก็เลยจะกลับมาเล่นดู โดยวันนี้ผมจะเล่นแบบ เขาเรียกว่า AMRAP ก็คือ as many round as possible นะครับ ก็คือ ภายในเวลาเท่านี้ จะเล่นได้กี่รอบก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าพยายามทำรอบให้ได้เยอะที่สุดนึกออกไหมเออ ซึ่งวันเนี้ยผมลองจัดของผมเองนะ มันอาจจะแบบดูบ้าๆหน่อยก็คือ วันเนี้ยผมจะเล่น AMRAP ด้วย weight vest 20 กิโล โดยการหนึ่งเลยคือการ dip 15 rep นะ dip เสร็จปุ๊บ ลงมาดันพื้น 15 15 rep นะ แล้วก็สุดท้ายเป็น side lateral raise 15 rep ก็คือจะเป็น 15 15 15 ใช่ไหมล่ะ 3 ท่านี้ก็จะนับเป็น 1 รอบ โดยผมจะตั้งเวลาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือใน 1 ชั่วโมงเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้กี่รอบหรอก แต่ผมจะพยายามแบบ ทำให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะ เดี๋ยวจะบอกว่าประโยชน์มันดียังไงแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้ขอตัว warm up ก่อนนะ เออ แล้วก็การ warm up สิ่งที่ผมใช้เป็นประจำอะนะ คือการ warm up อย่างเช่นวันนี้เป็นวันพุธใช่ไหม กลุ่มกล้ามเนื้อที่มันจำเป็นในการ warm อะ ผมก็จะเน้นช่วงข้อต่อ ข้อมือ ศอก หัวไหล่ หน้าอก อะไรอย่างเงี้ย เออ โซน upper body ซะส่วนใหญ่นะ แทบจะไม่แตะ ข้างล่างเลย เออ ก็อาจจะใช้ตัวยาง นี้ในการ warm up ด้วยเนี่ย อาจจะแบบ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆ warm ไงนะ แต่อาจจะ warm ตามผมก็ได้นะ อย่างเช่นยางนี้ก็เราก็ press ไป squeeze ให้เลือดมันเข้าไป flow นิดนึง ค่อยๆไล่ระดับความ หนักขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าง ผมจะเล่นถ่วงใช่ไหมล่ะ ผมจะใส่ weight vest ซึ่งการ warm up ผมก็ต้องไปทำ bodyweight ก่อนถูกไหมเออ มันจะต้องไล่ลำดับความหนักไปเรื่อยให้ร่างกายเขาค่อยๆปรับตัว นะ เออ ก็การ warm up เราจะไล่ลำดับความหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างท่านี้ก็เป็นท่าที่เป็นท่าเริ่มต้นในการ warm up แล้วกัน ก็คือท่าดันพื้น เดี๋ยวลอง bodyweight ก่อน เฮีย คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย คือ bodyweight ก็หนักแล้วนะ โอ้ยถ่วง20 โลจะรอดปะ รู้สึกไม่มั่นใจแล้วว่า 20 โลผมจะไหวหรือเปล่านะ แต่ว่า ผมคิดว่า แรกๆมันอาจจะยากแบบว่า 2 เซตแรกอะแต่ว่า พอเล่นไปเรื่อยๆ ร่างกายมันน่าจะ ปรับตัว เข้ากับน้ำหนักนั้น ให้ได้นะ แต่ว่าบาร์เพื่อเพื่อนๆสังเกตว่า มันค่อนข้างที่จะสูง เดี๋ยวผมอาจจะต้องหาเก้าอี้อะ ไปขึ้น เพราะว่าคือถ้าเป็น bodyweight ใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็น trick อีกนิดนึงนะ คือปกติเวลาที่เราเล่นน่ะ ถ้าบาร์มันสูงใช่ไหม เพื่อนๆจะต้องกระโดดขึ้นไป แล้วก็ไปจัดระเบียบข้างบนใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยมันจะกินแรงเพื่อนๆไป นิดนึงอะก็ไม่นิดหรอก ก็พอสมควรเลย มันมีผลเหมือนกัน แบบ มันจะไปกินแรง เพราะเราขึ้นไปปุ๊บ เราต้องไปจัดระเบียบถูกไหม แต่ถ้าเรามีม้านั่งหรือว่าเก้าอี้อะไรเงี้ย เวลาเราขึ้นไปเราสามารถที่จะขึ้นไปแล้วเราก็ จัดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยปล่อยขา อันนั้นมันจะ save แรงได้ดีกว่า ซึ่งของผมต้องทำแบบนั้นนะ เพราะว่า bodyweight ผมสามารถขึ้นไปได้แล้วไปจัดข้างบนได้ แต่ว่าถ้าเป็นถ่วงอ่ะ คือมันจะยิ่งกินแรง มันจะยิ่งทำให้เราเสียแรงมากขึ้นไปอีก แล้วก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วย ก็เลยต้องใช้ม้านั่ง คืออันนี้อาจจะพูดยาวนิดนึงนะ แต่ว่า มันไม่ใช่ trick หรอก แต่ว่ามันเป็นวิธีการเล่นที่ save แรงเราให้ดีขึ้น ผมจะเริ่มละ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2 โมง ตีไป 2 โมงแล้วกัน ก็เวลา 1 ชั่วโมงก็คือ เวลา 15 นาฬิกา ผมจะได้กี่รอบนะ บอกเลยว่าเดาไม่ถูกเลยว่าจะได้กี่รอบ แต่ว่าพยายามจะ ทำให้ได้เยอะที่สุดแล้วกัน รู้สึก เพิ่งเซตแรกเองนะ ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดเนี้ย ผมไม่ได้เล่นพวก endurance มานานด้วย ไอ้เหี้ย ว้า เพื่อนๆ ผมประเมินพลังตัวเองสูงเกินไป ผมไม่ไหวว่ะ เพราะว่า เมื่อกี้ dip ได้แค่ 10ทีเองมั้ง เออ คือหมดอะ ร่างกายผมมันไม่เหมือนสมัยที่ผมเล่น body calisthenics pure ๆอะ คือหลังๆมาผมไปทาง weight training เยอะ แล้วพูดตรงว่าระบบ cardio หรือว่า endurance อะความอดทนอะไรเงี้ย มันต่ำลงมากๆเลย เออ ต่ำลงจนน่าตกใจเหมือนกันเมื่อกี้ รู้สึก fail มากเลย แต่ว่า ขอแล้วกันนะ ขอเพื่อนๆ ลดลงมาเหลือสัก 10 rep dip 10 push up 10 แล้วก็ side lateral เหมือนเดิม คือตอนใส่ชุด weight vest อะ เราใส่อยู่ทั้งที่เราไม่ได้เล่นมันก็หนักนะ เพราะว่าเหมือนเราแบกรับน้ำหนักอยู่ตลอดเวลา เออ อันนี้คือข้อเสีย แต่ก็ จะพยายามทำให้ครบนะ แค่จะพูดยังเหนื่อย ผมอาจจะเล่น2เซตแล้วก็ถอด belt แล้วก็ใส่ใหม่นะ เพราะว่าใส่ตลอดเวลามันไม่ไหว เหนื่อย ตอนนี้ได้4เซตแล้วนะครับ ก็เวลาผ่านมาพอสมควร คือตอนนี้ผมตั้งไว้แล้วว่า ถ้าได้10เซตก็พอใจแล้ว คือต้องเกิน10อ่ะ เออ เพราะว่าเริ่มรู้แล้วว่าศักยภาพตัวเองมันได้แค่ไหน ต้องถอดอีกแล้ว เพราะว่าใส่ตลอดเวลามันเหนื่อย ต้องกินอะไรช่วยแล้ว ก็เป็นเป๊ปซี่เนี่ยแหละ มีน้ำตาล มีอะไรพวกเนี้ย ไม่งั้นผมร่วงแน่ๆ แล้วอากาศร้อนด้วย แล้วบาร์ที่เล่นแม่งก็ร้อน นี่แดดประมาณ2โมงนะ 2 โมงครึ่ง เซตที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะเพื่อนๆ แต่ว่า มันใกล้จะ ครบชั่วโมงแล้วแหละ 1 ชั่วโมงพอดี ผมไม่รู้นะว่าได้ไปกี่ rep แต่ว่า พูดตรงๆว่า มัน ไม่ใช่สถิติที่ดีสักเท่าไหร่ ผมคิดว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ ผมทำได้ดีกว่านี้แน่ๆ แต่ว่านั่นแหละ ครั้งหน้าผมจะมาแก้มือ แล้วผมต้องได้ รอบให้เยอะกว่านี้ใน1 ชั่วโมง ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันได้เท่าไหร่นะ น่าจะ10นิดๆนะมั้ง ครั้งหน้า ผมต้องทำให้ได้เยอะกว่านี้ให้ได้โคตรเหนื่อยเลยแบบ ผมไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดเนี้ย ผิดคาด ก็ถือว่า ประมาทนิดนึง แต่ก็ได้รู้ตัวเองแล้วว่าเราต้องไปพัฒนา ในจุดไหนเพิ่มเติมนะเพราะว่าอย่างที่บอกที่ผ่านมาผมไม่ได้สนใจเรื่อง endurance เลยเรื่องระบบ cardio อะไรเงี้ยผมไม่ได้แบบ สนใจเลยผมแค่แบบ whatever ให้แบบ ให้มันมีไซส์มากขึ้นแค่นั้นเอง แต่ครั้งนี้ผมต้องกลับมาให้ความสำคัญมัน ตรงนั้นละ ก็ถ้าใครที่แบบว่า ไม่ได้เข้ายิมแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรอะเอาแบบผมมาเล่นก็ได้ แต่ว่าลองปรับเปลี่ยน ให้มันเข้ากับเพื่อนๆแบบว่าเพื่อนๆอาจจะไม่มีดัมเบล อาจจะไม่มี weight vest ก็เล่นเป็น bodyweight ได้ แล้วก็ ทำแบบเนี้ยArmRAP อย่างนี้ก็ได้ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมง คือมันเข้มข้นกว่านะครับ กว่าที่เราไปเล่น วิดพื้น 24 เซตอะไรเงี้ย แล้วพักจนหายเหนื่อยอะไรเงี้ย อันนี้มันจะมีความ เข้มข้นมากกว่านะครับ AMRAP ก็ลองไปเล่นกันดูนะ อันนี้จะขอพักก่อน ไม่ไหวจะร่วง นี่ก็เป็นบรรยากาศ สวนศรีเมือง ตอนประมาณ3 โมงนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเล่นอยู่นี่ บ่อยมากเลยนะแต่ในโซนนู้น แต่ว่าโซนนี้ก็ได้ แต่ว่าบาร์มันใหญ่นิดนึงอะ ก็เป็นบ้านเก่าผมเลย ก็ถ้าใครที่แบบว่าอยู่ระยองไม่มียิมอะไรเงี้ย ก็มาเล่นที่สวนได้นะ เขาก็จะมีกลุ่มที่เขาเล่นพวก Calisthenics นะ แต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะเล่นสองที่แหละ ที่นี่แล้วก็ ตรงที่ผมเคยเล่นด้วย ก็มาเล่นกันได้ พี่ๆเขาก็ใจดีนะครับ ไม่รู้อะไรแล้วก็มาถาม เขาก็สอนหมดแหละ นะ ไม่ต้องกลัวเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่มันอาจจะ
Calisthenics มันเป็นกีฬาที่เราอาจจะไม่ได้ลงทุนในเรื่องของอุปกรณ์เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องลงทุนนะในช่วงแรกคือแบบเพราะว่ามันเป็น bodyweight มันเป็น bodyweight ไงพื้นฐานมันเป็น bodyweight ซึ่งเรามาเล่นที่สวนก็ได้ จริงๆจะ ซื้อบาร์มาติดประตูอยู่บ้านก็เล่นได้คือมันไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับ ก็ เป็นกีฬาที่แรกๆเนี่ยอาจจะใช้ใจซะเยอะกว่า ใช้ใจเลย แล้วก็ร่างกาย แต่ว่าเรื่องของงบประมาณอะไรเงี้ย มันไม่ต้องมากมายอะไร เพราะว่าผมก็เริ่มจากแบบนั้นเหมือนกัน
โอเคครับ ผมก็ อาบน้ำมานะครับ เพราะว่าสภาพเมื่อกี้ผมดูไม่ได้นะครับ ผมไม่สามารถที่จะไปทำอะไรต่อได้แบบมันทั้งเหงื่อทั้งอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วพออาบน้ำแล้วมันก็รู้สึกสดชื่นขึ้นนะ แต่ว่ามีข้อควรระวังนะครับ สมมติถ้าใครเล่นแบบว่า คือ ตอนเราออกกำลังกายแบบเมื่อกี้คืออุณหภูมิในร่างกายมันสูงใช่ไหมมันร้อนอะไรเงี้ย มันไม่ควรที่จะแบบอยู่ดีมาเจอเย็นเลยมาอาบเลยอะไรเงี้ยมันต้องค่อยๆปรับอุณหภูมินะครับ เพราะว่าถ้ามาอย่างนั้นเนี่ยร่างกายมันช็อกนะมันอาจจะแบบ ป่วยได้นะ มันทำให้เราแบบ นั่นแหละ ก็อาจจะต้องเว้นระยะเวลาสักนิดนึงนะในการ อาบน้ำอะไรเงี้ย ผมก็กลับไปเมื่อกี้ก็ยังไม่อาบหรอกก็นั่งตากพัดลม ให้ตัวมันแห้ง ให้ร่างกายมันค่อยๆ ปรับอุณหภูมิก่อน นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังไปหา มื้อ post workout กินนะครับ ไปดูว่าจะกินอะไร คือทุกวันนี้ผมกินแค่แบบ กินไม่เป็นเวลานะเพื่อนอาจจะเรียกว่า IF ก็ได้ IF แต่ไม่ได้fix ว่ากี่ชั่วโมงนะครับ ก็ ว่างตอนไหนก็กินอะไรเงี้ย ก็หลักๆกินประมาณ บางทีก็วันละ2มื้ออย่างเงี้ยไม่ได้สนใจอะไรมาก รู้แค่ว่าในวันนั้นเราอาจจะต้องพยายามทำให้ เราได้สารอาหารที่เราต้องการ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ว่างด้วยตื่นก็อาจจะเกือบเที่ยงแล้วอะไรเงี้ย มันไม่สามารถที่จะไปกินเหมือนเดิมได้นะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีเวลากิน ก็เลยต้องแบบ นั่นแหละ ว่างเมื่อไหร่ก็กิน หิวเมื่อไหร่ก็กิน ก็เลยเรียกว่า IF ก็ได้